ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธนะครับสวัสดีวันที่ 7 เดือนเมไม่ใช่เมษา <laughs> เดือน5แล้ว2566 นะครับ วันนี้ยุทธพงศ์เองนะครับได้รับข่าวสารวันนี้ราคาทุเรียนต้องบอกว่าโอ้โหนะครับต้องร้องว้าวเลยน้ำตาแม่ค้าสายแกะเลยทีเดียวนะครับ แกะเนื้อขายนี่บอกร้องไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เห็นใจนะครับ ต้องเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ บอกทีมงานนี้ให้ทำคลิปสัก3นาทีกว่าๆหน่อยได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องนานๆ <laughs> นะครับ ราคาช่วงนี้ทุกตลาดเลยนะครับ พุ่งขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ ไปถึงที่แถวแถวภาคใต้บอก300 สูงจริงๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกข่าวเล่ากล่าวกันเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะครับ วันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ราคาทุเรียน เกาะติดได้ที่นี่นะครับ ผมจะอัปเดตให้วันต่อวันเลยนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องอะไรแล้ว ผมจะอัปเดตให้รู้ข่าวสารล่วงหน้าก่อนเดินทางนะครับ หมอนทองวันนี้ AB 185 เลยนะครับ 185 มีใครให้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์เข้ามาครับ C 145 นะครับ D 130 แล้วก็ ABC 170 เลยทีเดียวนะครับ พวงมณีบ้างนะครับ AB 160 นะครับ C 110 แล้วก็ D 90 นะครับ ส่วนก้านยาว AB 165 นะครับ C 125 D 95 นะครับ นกกระจิบ AB 145 นวลทองจันทร์ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ AB 150 แล้วก็ C 70 นะครับ นี่คือราคาทุเรียนของวันนี้นะครับ วันที่ 7 เดือน 5 2565 นะครับ ราคาต้องบอกว่า สูงนะครับ พี่น้องชาวแกะนะครับ ต้องบอกว่าพี่น้องชาวแกะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องสายแกะนะครับ แกะคือแกะเนื้อทุเรียนขายหรือขายปีกนั่นเองนะครับ บอกว่าราคาทุเรียนแพงนะครับอ่านคอมเมนต์หนึ่งให้ฟังนะครับ มีพี่หนึ่งท่านนะครับคอมเมนต์มาหรือลองไปดูคลิปเก่าก็ได้เขาคอมเมนต์อยู่นะครับ วันนี้ได้เดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีมานะครับ ราคาทุเรียนสูงมากเลยโดยเฉพาะป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก130ถึง135นะครับ ส่วนโบเคเนี่ย110ถึง130นะครับ โอ้โห ตกไซส์สวย 150ถึง190 ตกไซส์เปลือกหนา 2 พู 130 หมอนตำหนิ 110ถึง130 พี่บอกราคาโคตรโหดนะครับ ต้องตีรถเปล่ากลับ นี่เรื่องจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนี่ยไม่มีข้อมูลนะครับ ก็เดินทางไป พอไปถึงเจอทุเรียนแพงนะครับ ไม่ได้ทุเรียนกลับมาขายเลยนะครับ นี่คือเรื่องจริงเลยนะครับ ไปก็เสียน้ำมันแล้วก็ตีรถเปล่ากลับมานะครับ นี่คือเรื่องที่เราต้องมีข้อมูลนะครับ ผมพยายามที่ผมทำเนี่ยผมทำเพราะว่า หนึ่งนะครับเพื่อให้ได้รับรู้ข่าวสารนะครับ ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ผมโอเคนะครับ นี่คือเรื่องราวของวันนี้นะครับ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยค้าขายร่ำรวยนะครับ วันนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีครับ